สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงของชาวลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ คลิปอันนี้จะเป็นคลิปที่เหมาะสำหรับคนที่ทราบเรื่องของลัคนาของตัวเองนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ทราบลัคนานะ แต่ว่าอาจจะเกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ ให้ลองไปฟังคลิปอีกอัลบั้มหนึ่งได้นะคะ อันนั้นเนี่ยอาจารย์จะพยากรณ์แบบเป็นแบ่งเป็นราศีไว้ ซึ่งจะเป็นการพยากรณ์ด้วยไพ่นะคะ หรือว่าจะฟังทั้งสองคลิปมาไปพร้อมๆกันก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดวงของชาวลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นดวงแบบภาพรวมโดยรวมนะคะ ของคุณนะตลอดทั้งเดือนนะคะ มาเริ่มกันที่ภพ ตนุก่อนเลยนะคะ ดาวที่เข้ามากุมลัคนาตลอดทั้งเดือนนะคะ มิถุนายนนี้ก็คือดาวเกตนั่นเองนะคะ ดาวเกตนะมันเป็นดาวของความปั่นป่วนดาววุ่นวายนะคะ หรือว่าดาวที่มันจะเข้ามายกกำลังนะคะ ในเรื่องเรื่องนั้นให้มันแบบนะใหญ่โตหรือว่ามีความแบบสับสนอลหม่านมากขึ้น ทีนี้พอดาวเกตเข้ามากุมลัคนาแล้วเนี่ยนะคะชาวลัคนากรกฎนะ อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความคิด เรื่องจิตใจอะไรต่างๆของตัวเองให้ดีนะคะ เน้นๆโดยเฉพาะช่วงต้นๆเดือนนะ ที่ดาวอังคารนะคะ เขายังคงกุมลัคนาของคุณอยู่เนี่ยนะคะ คือคุณมีทั้งอังคารมีทั้งเกตนะคะ กุมร่วมกันในในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะคะถ้าคุณเคยหงุดหงิดเรื่องอะไรนะคะ คุณจะหงุดหงิดกับเรื่องเรื่องนั้นนะคะ มากขึ้นเท่าทวีคูณเลยทีเดียว ยิ่งโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ อังคารเรือนจันทร์มันเป็นเรื่องของความหงุดหงิดความรู้สึกแบบ เซ็งๆรำคาญรำคาญอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนนะ คุณจะยิ่งทวีอารมณ์แบบนี้นะคะ มากขึ้นไปอีกนะฮึบๆไว้นิดนึงนะคะ หงุดหงิดอะไรมากไปหาที่ระบายอารมณ์ที่อื่น อาจจะไปออกกำลังกายบ้างเอาเหงื่อออกบ้างก็ดีนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคุณจะสั่งสมความหงุดหงิดความรำคาญใจ จนกระทั่งกลายเป็นความเครียดแบบลึกๆได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะความเครียดของคุณตรงนี้เนี่ยนะ คือคุณมีดาวอังคารเนี่ยกุมลัคนามาหลายเดือนแล้วนะคะ คุณก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ มานานแล้วล่ะนะคะ แต่ถ้าหากว่า ภายในเดือนมิถุนายนนะ คุณยังปล่อยอารมณ์แบบนี้ต่อไป เดี๋ยวอาจารย์กลัวว่าคุณจะ เหมือนแบบจะยิ่งเครียดแล้วจะกลายเป็นแบบจากปกติเป็นเครียดเป็นซึมเป็นหงุดหงิดเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นแบบซึมเศร้าได้นะคะ เพราะใดๆก็ดีนะ แม้ว่าหลังวันที่ เจ็ด สิงหาคมไปแล้วอะดาวอังคารก็จะยกออกไปแล้วนะคะ แต่ดาวเกตก็ยังคงกุมลัคนาคุณอยู่นะ ตลอดไปจนนู่นเนี่ยยันเอ่อเดือนกรกฎาคมเลยนะคะ คุณก็จะยังคงมีความรู้สึกว่าตัวเองนะ มักจะตัดสินอะไรผิดพลาดนะคะหรือว่ามีความสับสนกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่บ่อยๆนะคะบางคนนะอาจจะมาในลักษณะของคนที่อยู่ๆก็เซนส์แรงนะคะหรืออยู่ๆก็เหมือนแบบเอ๊ะเราเหมือนมีเหมือนมีเดจาวูไหมเหมือนรู้สึกเหมือนเหมือนรับรู้อะไรได้ล่วงหน้าหรือบางทีเราเราว่าเราอยู่คนเดียวนะแต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบจับต้องตัวตนไม่ได้อยู่รอบๆตัวเราอะไรประมาณนี้นะคะบางคนก็จะฝันไม่ค่อยดีหรือว่าฝันแปลกๆฝันหลอนๆแบบนี้ในช่วงที่ดาวเกตกุมลัคนานะคะ ถามว่าเอาแล้วดาวเกตจะมาให้คุณหรือว่ามีอะไรดีๆให้เราบ้างได้หรือเปล่านะคะช่วงนี้นะแนะนำชาวลัคนากรกฎว่าสวดนั่งสมาธิหรือว่าเราไปศึกษาเกี่ยวพวกแนวแนวศาสตร์แนวสิ่งที่แบบต้องไม่ได้ว่าตามที่ลักษณะของธรรมนะคะคุณอาจจะไปปรัชญาไหมหรือโอเคไปดูดวงมากหรือว่าหาไพ่ศาสตร์เองได้นะหรือว่าบางคนถ้าถ้าจะไปแนวแบบแนวทางธรรมอะไรเงี้ยจะไปสวดมนต์นั่งสมาธิคุณก็อาจจะได้อะไรดีๆนะคะจากสมาธิของคุณออกมาก็ได้เช่นกันแนะนำช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากจะเดบิวต์นะเดบิวต์ตัวเองเป็นหมอดูนะจริงๆช่วงนี้ก็ทำได้นะคะดาวเกตกำลังมาแบบนี้เนี่ยคือคุณจะทักแม่นทายแม่นนะคะก็เรียกว่าระวังปากนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าความคำว่าความแม่นเนี่ยคือมันไม่ได้แม่นแค่เรื่องดีเรื่องดีอย่างเดียวไงเรื่องที่ไม่ดีคนอื่นเนี้ยเราไปทักกับบางทีมันเกิดขึ้นจริงได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็ยั้งยั้งปากหน่อยเนาะรู้แหละว่าเซนส์แรงนะคะ ทีนี้ช่วงปลายปลายเดือนนิดนึงนะคะดาวพุธจะยกมากุมลัคนานะคะดาวพุธในเรือนจันทร์นะคะอ่ะวาจาคุณจะเริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นแต่กว่ามันจะมีเสน่ห์ได้เนี่ยนะคะมันก็อาจจะต้องผ่านเรื่องอะไรบางอย่างมาก่อนนะในช่วงต้นต้นเดือนนะคะเพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยเขาจะสถิตอยู่ใน ภพวินาศนะคะราศีมิถุนเนี่ยกุมร่วมกุมร่วมกับดาวพฤหัสนะคะแล้วก็ดาวอาทิตย์ด้วยนะคะกว่ากว่าเรื่องของแบบคำพูดนะคะหรือการสื่อสารต่างๆจะเป็นโชคเป็นลาภหรือว่ามีอะไรดีๆมาให้เราอาจารย์มองว่าอาจจะเป็นช่วงปลายๆเดือนหน่อยนะคะแต่ใดๆก็ดีกว่ามันจะยกมาเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องต้องต้องเตือนเตือนกันไว้ด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเตือนกันต่อไปนะคะเดี๋ยวเราฟังนะคะ ทีนี้มาเรื่องของการเงินบ้างนะคะการเงินการเงินของคุณนะคะอ่ามันมาดาวอังคารนะคะจะยกเข้าสู่ภพการเงินของคุณนะคะตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ คุณน่าจะมีเกณฑ์เรื่องของการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือว่าการงานนะคะเข้ามาเรียกว่าเหมือนเป็นเงินเป็นทองให้คุณนะคะการเงินคุณจะมาแหละแต่ถามว่าเงินเข้ากระเป๋าแล้วเงินไปไหนเงินมันดันไปวินาศนะคะดาวอาทิตย์มันไปวินาศแบบนี้แปลว่าอะไรทั้งหมดนี้จะแปลว่าเงินคุณจะดีขึ้นงานคุณจะดีขึ้นคุณจะมีเงินเริ่มไหลเริ่มไหลเริ่มไหลมาเทมานะคะแต่ทีนี้เนี่ยรายจ่ายนะคะรอยรั่วต่างๆของกระเป๋าตังค์ของคุณเนี่ยมันก็ยังคงมีนะคะตลอดทั้งเดือนเน้นๆไปที่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นเองนะคะหลังวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะคะดาวกระดุมพระจะเป็นวินาศนะคะแถมวินาศเป็นเกษตรด้วยนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ คือคุณจะมีรายจ่ายก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณไม่อยากจะมีรายจ่ายหรือว่าไม่อยากที่จะเอ่อให้กระเป๋าเงินรั่วไหลมากนักนะคะ ช่วงตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป ถ้าหากว่าเราได้เงินได้ทองมา ให้คุณนะคะ เก็บเงินหนึ่งอาจจะในชื่อของคนอื่นนะคะ หรือสองเก็บเงินในลักษณะที่เรียกว่าเอามาใช้ยากหน่อย เช่นเอาอาจจะเอาไปซื้อทองนะคะ หรืออาจจะไปซื้อหน่วยลงทุนนะคะ หรืออาจจะไปซื้ออะไรดีอะซื้อสลากออมสิน อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เก็บเป็นแบบเป็นเอกสารของคุณเอาไว้นะคะ อย่าให้มันเป็นเงินทองอะไรที่มันใช้จ่ายได้ง่ายนัก ไม่งั้นเดี๋ยวมันมีเท่าไหร่มันก็จะหมดนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องการเงินนะคะ ดาวอังคารในเรือนอาทิตย์อย่างเงี้ยมันวู่วาม มันจะวู่วามด้านการเงิน ด้านการลงทุนนะคะเอ่อ ตั้งสติดีๆก่อนจะใช้จ่าย นะคะ หรือแม้แต่การแบบจะไปลงทุนอะไรใหม่ๆ เพื่อเปิดโอกาสด้านการงานนะคะ หรือว่าเราจะไปลงทุนซื้อข้าวซื้อของมาเพื่อที่จะแบบทำกิจการอะไรใดๆของตัวเองนะคะ อันนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าทุ่มเงินก้อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเงินคุณไม่มีเงินสดในกิจการเลย แต่ว่ามันกลายไปเป็นแบบสินค้าคงคลังนะคะ หรือว่ากลายไปเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ในบริษัทคุณ แต่ว่าเงินคุณเอ่อไม่มี cash flow ที่ดีนะคะ หรือว่าเงินคุณมันไม่ไหลลื่นนั่นเองนะคะอ่ะก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ดาวอาทิตย์ในดาวอังคารในเรือนอาทิตย์ ดาวการเงินแบบนี้เนี่ยเรือนการเงินแบบนี้ระวังเรื่องของการมีปากเสียงนะคะ ความใจร้อนวู่วามนะคะ ความขัดแย้งกับหุ้นส่วนนะคะ กับคนที่เราทำงานด้วยกับคู่ค้านะคะ กับลูกค้าอะไรประมาณนี้ได้นะคะ คือมันอาจจะเกิดเรื่องแบบนะ ที่จะทำให้คุณอาจหัวเสียได้ง่ายๆเนี่ยแล้วก็มีเรื่องปะทะคารมกันได้ง่ายด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ทำมาทำมาหากินนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรอะนะคะ ถ้าของของอะไรก็ตามทีที่คุณเอาไว้ทำมาหากินเนี่ยนะคะ หรือว่าทำให้เงินเงินเข้าตัว ระวังว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันอาจจะสูญเสียหรือเสียหายนะคะ คุณก็อาจจะต้องไปนะซื้อใหม่หรือว่าไปเสียเงินซ่อมแซมมันได้อีกนะคะ เพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างนะคะเอ่อมองว่ายังไม่ค่อยเป็นอะไรที่ดีสำหรับคุณนักนะคะ เผลอๆบางคนนะอาจจะมีเรื่องทะเลาะหรือว่าแตกหักกับเพื่อนกับพี่น้องกับเพื่อนร่วมงานบางคนได้ด้วยนะคะ จะหาชะเป็นวินาศหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะเดือดร้อน เพราะว่าสังคมคนรอบๆตัวคุณก็ได้นะคะ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจอะไรเลยที่พอดาวเกตเขาจรมากุมลัคนาแล้วอ่ะคุณจะไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครมากนักนะคะ คุณจะอยากแบบอยู่เงียบๆอยากจะปลีกวิเวกของตัวคนเดียวนะคะอ่ากว่าบรรยากาศเรื่องของแบบสังคมและแวดล้อมจะดีขึ้นก็น่าจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนเป็นต้นไปนะคะ โอเค เอ่อต่อมานะคะเรื่องของครอบครัวนะคะครอบครัวนะดาวดาวประจำเรือนนะคะดาวประจำภพจะเป็นดาวศุกร์นะคะศุกร์นะคะอ่า พันธุกรรมะนะคะช่วงนี้นะคะบางคนนะอาจจะใช้บ้านนะคะของคุณนะเป็นที่ทำงานก็ได้นะคะหรือว่าบางคนนะอาจจะมีการดัดแปลงที่อยู่อาศัยนะคะจัดมุมโต๊ะทำงานนะคะหรือว่าใช้บ้านของเราเป็นออฟฟิศของตัวเองอ่ะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะอ่าต่อมานะคะเรื่องของบุตรหลานบริวารเป็นดาวอังคารนะคะปุตตะกดุมภะนะคะวินาศด้วยดังนั้นช่วงเดือนนี้นะคะมิถุนายนคุณจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานบริวารค่อนข้างเยอะนะคะหรือบางทีลูกน้องบริวารคุณเข้ามายุ่งกับทรัพย์สินเข้ามายุ่งกับเรื่องของเงินทองทองภายในกิจการของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ โอเคต่อมานะคะอลีนะอลีของคุณเป็นดาวพฤหัสนะคะพฤหัสอลีวินาศข้อดีนะคะของคำแปลตรงนี้ก็คือ เอ่อประมาณปีสองปีนี้นะหกแปดต่อหกเก้าเนี่ยนะคะศัตรูคู่อาฆาตจะจะอ่อนกำลังลงนะคะหรือว่าบางคนนะถ้าคุณมีศัตรูในที่ทำงานนะคะหรือว่า อี ไอ พี คนนั้นที่คุณไม่ชอบหน้ากันเนี่ยนะคะเขาอาจจะห่างหายไปหรืออาจจะมีการโยกย้ายนะคะหรือว่าบางคนคุณจะได้เห็นแบบศัตรูของตัวคุณเองเนี่ยมันได้รับกรรมของตัวมันเองได้ด้วยนะคะศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้นะคะดาวศัตรูอ่อนกำลังนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะความรักดาวเจ้าเรือนปกตินะคะคือดาวเสาร์เนาะก็ปัตตนิสุภาวินาศนะคะใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะอ่ะขออภัยขอเริ่มที่คนโสดก่อนถ้าเป็นคนโสดนะคะ ความรักนะคะความรักน่าจะพุ่งเป้าไปที่ต่างชาติหรือว่าคนไกลจะดีกว่านะคะถ้าคุณจะหาแฟนหรือหาคนคุยก็ตามนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์มันก็อาจจะยังแบบเปิดเผยไม่ได้มันอาจจะยังมีอุปสรรคหรือติดติดขัดขัดนู่นนั่นนี่โน่นอยู่นะคะยังไม่ยังไม่สามารถจะมี status ที่ชัดเจนได้นะคะกว่าความรักจะพอกว่าความรักจะวิ่งเข้าหาเรานะอาจารย์มองว่าอาจจะเป็นช่วงปลายปลายปีเนาะตุลาพฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะตอนที่ดาวพฤหัสเนี่ยมันมันจรมาทับลัคนานะคะในช่วงนั้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะดูเหมือนความรักมันจะค่อนข้างห่างเหินกันนะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่บางคู่นี่คือแบบตั้งแต่ ตั้งแต่พฤหัสเข้าวินาศเนี่ยก็เรียกได้ว่า ไม่ค่อยดีเลยบางคู่อาจจะห่างกันไปเลยหรืออยู่กินด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยก็แค่เรื่องของแบบทางกฎหมายหรือว่าเรื่องของเรียกว่าเพื่อรักษาครอบครัวเพื่อลูกเอาไว้เท่านั้นเองนะคะแต่ดูเหมือนความรักความมันจะค่อนข้างเสื่อมๆนิดนึงนะคะส่วนใครที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะคนที่มีคนคุยคุยอยู่เนี่ยช่วงนี้ความสัมพันธ์ความรักก็ยังไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะกว่าจะดีขึ้นก็อาจจะเป็นช่วงปลายปลายปีนะคะหรือไม่อีกทีก็คืออาจจะต้องรอพฤหัสทับลักษณ์ในช่วงช่วงปีหน้าช่วงหลังสงกรานต์ไปเลยนะคะ ดาวมรณะของคุณนะคะ เรื่องของความเจ็บป่วยสุขภาพร่างกายนะคะ ชาวกรกฎคะคุณต้องเรียกว่าอาจจะต้องทำตัวห่างๆสังคมหน่อยนะคะ หรือว่าป้องกันตัวเองให้มากๆหน่อยนะคะ เพราะดาวราหูแบบนี้คุณจะป่วยด้วยโรคแบบโรคมหาชนน่ะนะคะ ติดเชื้อจากคนอื่นนะคะ คนอื่นคนอื่นเขาป่วยอะไรกัน สังคมเขาป่วยอะไรกัน คุณก็ป่วยเรื่องนั้นไปด้วยนะคะ เขาไปเขาติดเชื้ออะไรคุณก็อาจจะติดไปด้วยได้ง่ายนะคะ อันนี้ทายรวมๆใหญ่ๆเลยนะในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้นะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ เดือนนี้อาจจะยังไม่ค่อยป่วยมาก แต่คุณระวังไว้นิดนึงช่วงประมาณกลางๆเดือนกรกฎาคมนะคะ ตอนที่ดาวอาทิตย์ทับลัคนานะคะ ช่วงเวลานั้นน่ะอาจจะต้องระวังเรื่องของแบบเป็นไข้ได้ง่ายอะไรได้ง่ายนะคะ อุณหภูมิร่างกายจะขึ้นสูงในช่วงนั้นนะคะ อ่าแล้วก็ใดๆก็ใส่หน้ากากไว้เนาะเวลาจะเข้าสังคมกลับบ้านก็รีบอาบน้ำล้างมือด้วยนะคะ อ่าแต่ถ้าทั่วไปไม่ได้ติดโรคอะไรก็น่าจะแข็งแรงดีอยู่นะคะ โอเคเรื่องของดาวเรื่องของการงานนะคะดาวการงานนะคะมีดาวศุกร์มาเรียกว่ามาสถิตอยู่ตรงนี้นะคะดาวศุกร์มาจากภพพันธุนะแล้วก็ลาภะของคุณด้วยนะคะการงานเริ่มกระเตื้องดีขึ้นนะคะแม้ว่าอาจจะเป็นการดีขึ้นด้วยแบบด้วยลูกน้องหรือด้วยฝีมือเรื่องการกระเตื้องต่างๆของตัวคุณเองนะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ในเรื่องในเรื่องของการงานเนี่ยไม่ค่อยสนับสนุนไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ถ้าช่วยก็ช่วยได้น้อยนะคะแต่ว่าเรื่องของการงานมิถุนายนเนี่ยนะคะดาวศุกร์เป็นดาวที่โอเคนะคะถึงจะมีคุณภาพเป็นประก็เถอะแต่ว่าคุณก็น่าจะเริ่มฟื้นๆได้บ้างนะคะดูเหมือนว่าคุณจะมีเสน่ห์ในแวดวงการงานมากขึ้นมีคนอยากเข้าหามีคนอยากติดต่อด้วยนะคะแล้วก็ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันสวยๆงามๆเนาะดาวศุกร์แบบนี้นะคะก็จะฉายแสงให้คุณนะใครที่ทำงานในแวดวงพวกแบบแฟชั่นความสวยความงามการดูแลความสวยความงามให้คนอื่นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรประมาณนี้หรือว่างานดีไซน์งานออกแบบนะคะช่วงนี้จะมีงานเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ บางคนนะดาวศุกร์เข้าเรือนกัมมะแบบนี้อาจจะมีการได้เริ่มต้นคุยหรือว่านะหรือว่าได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะกับใครบางคนที่ดีลกันในเรื่องงานเรื่องเงินแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะโชคลาภนะดาวโชคลาภนะคะโชคลาภเป็นเรื่องของการงานนะคะส่วนใหญ่ดาว ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้โชคลาภของคุณจะมาจากการงานนะอาจจะไม่ได้มีอะไรเข้ามาฟรีๆสักเท่าไหร่นักนะคะงาน งานของคุณน่ะนะคะจะเป็นเงินเป็นทองให้นะดังนั้นเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณควรทุ่มเทไปกับเรื่องของการงานจะดีกว่านะคะการเสี่ยงโชคอาจจะไม่ค่อยมีนะคะแต่ก็ไม่ได้ห้ามนะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยนะคะเขาสถิตภพลาภะของคุณเนี่ยไปอีกหลายปีนะคะก็เปิดประตูดวงเปิดประตูดวงตัวเองไว้บ้างนะคะอาจจะซื้อสลากซื้อเลขซื้อแบบอะไรประมาณนี้ไว้วันเกิดหรือว่าเลขอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวคุณเองอะนะคะก็จะมีโชคมีลาภได้แต่อย่าไปหมกมุ่นมากนะช่วงไหนได้ก็ได้เยอะช่วงไหนไม่ได้ก็อาจจะแบบไม่ได้เลยได้ด้วยเหมือนกันนะคะมฤตยูเข้ามากับเข้ามากับความเซอร์ไพรส์อะเข้ามาแบบไม่คาดหมายนะคะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนากรกฎในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆจะขอบคุณมาก ไปละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คัด